คุณผู้ชมคะอาหารพืชผักผลไม้เรื่องใกล้ๆตัวเราในชีวิตประจำวันถ้ามองในแง่มุมเศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์น่าคิดมากนะคะว่าเป็นข้อคิดสำหรับการทำเศรษฐกิจและอาจจะหมายถึงการวางแนวทางนโยบายของแต่ละประเทศด้วยวันนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะน่าจะต้องชวนกันมองต่อเรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์ผ่านอาหารนะคะอาจารย์
วันนี้มาดูกันต่อนะครับว่าครุ่นคิดถึงอาหารและก็จินตนาการใหม่ว่าเศรษฐศาสตร์ที่ดีควรหน้าตายังไงผ่านแนวคิดของอาจารย์ฮาจุนชางนักเศรษฐศาสตร์เกาหลีซึ่งสอนอยู่ในอังกฤษในปัจจุบันนี้ครับ
หมายความว่าอาหารยิ่งหลากหลายยิ่งจะส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆเหรอคะอาจารย์
อาจารย์ฮาจุนชางผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับท่านบอกไว้ว่าจริงๆแล้วนะครับเศรษฐศาสตร์ทุกวันนี้มันมีแนวคิดเดียวทำให้มันไม่มีความเติบโตทางสติปัญญาเพราะว่าความคิดเดียวนั้นผูกขาดวงการเศรษฐศาสตร์มากเกินไปก็คือเศรษฐศาสตร์กระแสหลักครับถ้าจะดีแล้วเศรษฐศาสตร์ควรจะเหมือนกับอาหารซึ่งแต่เดิมนะครับอย่างอังกฤษนั้นมีอาหารเฉพาะอาหารอังกฤษ Fish and Chips แล้วก็อีกไม่กี่อย่างอาหารอังกฤษจึงน่าเบื่อมากแต่พออังกฤษเปิดรับแนวคิดด้านอาหารอาหารอังกฤษก็กลายเป็นอาหารที่ดีอาหารที่อร่อยเพราะฉะนั้นเศรษฐศาสตร์นะครับควรจะเหมือนกับอาหารในอังกฤษปัจจุบันก็คือให้มีความหลากหลายครับ
และหนึ่งในผลไม้ที่คนอังกฤษจะต้องคอยพกซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็คือกล้วยมีความสำคัญสะท้อนแง่มุมเศรษฐศาสตร์อย่างไรคะ
กล้วยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับเพราะว่าคนทั้งโลกรับประทานกล้วยกันแต่จริงๆแล้วนะครับกล้วยกำเนิดขึ้นมานะครับในฐานะที่เป็นอาหารของทาสจากแอฟริกานะครับซึ่งย้ายไปอยู่ที่โลกใหม่ก็คือทวีปอเมริกานะครับปลูกกล้วยปลูกง่ายนะครับกล้วยจึงเป็นอาหารที่ราคาถูกให้พลังงานได้ดีและหลังจากนั้นทวีปของอเมริกากลางนะครับอเมริกาใต้ก็กลายเป็นแหล่งที่ผลิตกล้วยส่งออกไปทั่วโลกครับโดยทุนข้ามชาติบริษัทผลไม้ยักษ์ใหญ่ แต่ปรากฏว่าบริษัทข้ามชาติเหล่านี้นะครับพอขัดแย้งกับคนในประเทศนะครับก็ใช้รัฐบาลเป็นเครื่องมือพอรัฐบาลของประเทศนั้นไม่ร่วมมือด้วยก็ชวนกับ ซี ไอ เอ นะครับสมคบกันก่อรัฐประหารอย่างเช่นในกัวเตมาลาดังภาพนี้นะครับก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าประเทศสารขันก็คือประเทศเหล่านี้ยุ่งยากเหลือเกินภายใต้คำเรียกที่ว่า Banana Republic ครับซึ่งทุกวันนี้ถูกเอาไปใช้อย่างย้อนแย้งอย่างยิ่งกับเป็นแบรนด์แฟชั่นครับความเข้าใจของคนทั่วไปนะครับทุกวันนี้รัฐบาลประเทศต่างๆดึงดูดทุนข้ามชาติให้มาลงทุนภายใต้แนวคิดส่งเสริมการลงทุนใช่ไหมครับคำนี้เราจะคุ้นเคยดีแต่จริงๆแล้วบริษัทข้ามชาติเช่นบริษัทกล้วยตลอดจนบริษัทต่างๆมีทั้งเป็นประโยชน์และต้องเป็นโทษจึงต้องกำกับดูแลให้ดีอย่าให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากทุนข้ามชาติครับ
อีกหนึ่งเครื่องดื่มยอดนิยมก็คือโคคาโคล่าน้ำอัดลมสีดำนะคะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ โลกเสรีนิยมอย่างที่เราคุ้นเคยแล้วจริงๆคำอธิบายของอาจารย์เนี่ยคืออะไรคะ
โคคาโคล่านะครับก็เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมนะครับขายมากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นโคคาโคล่าก็เหมือนกับทุนนิยมของอเมริกาเพราะโคคาโคล่ากำเนิดจากสหรัฐอเมริกาครับโคคาโคล่าขายประเทศไหนก็ดูเหมือนว่ารสชาติแบบเดียวกันอเมริกาก็มีปรัชญาแนวคิดเรื่องทุนนิยมนะครับโดยเฉพาะบางยุคบางสมัยส่งเสริมทุนนิยมที่เรียกว่าเสรีนิยมใหม่คือให้เปิดเสรีการค้าทุกประเทศในโลกเปิดเสรีการเงินนะครับลดบทบาทของภาครัฐซึ่งหลายประเทศอย่างประเทศไทยบางช่วงก็เคยทำตามเราเคยเปิดเสรีการเงินแล้วก็เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจครับจนทำให้ทุกวันนี้แนวคิดเสรีนิยมใหม่นะครับเกิดภาพลักษณ์ที่ออกมาในด้านลบนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างโคคาโคล่านี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าแม้สินค้าบางอย่างอาจจะขายได้ทั่วโลกนะครับแต่ปรัชญาเศรษฐกิจอย่างเช่นเสรีนิยมใหม่อาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกประเทศในโลกครับจึงต้องปรับเลือกใช้ให้เหมาะสมโคคาโคล่าอย่างน้อยยังดูผู้บริโภคเป็นตัวตั้งนะครับทำให้รสชาติถูกใจแต่การที่เอาลัทธิเสรีนิยมใหม่เข้าไปในประเทศต่างๆนะครับบังคับให้การเปิดเสรีเกิดขึ้นโดยการสนับสนุนขององค์กรระหว่างประเทศต่างๆและรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอันนี้เป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ทวนกระแสอย่างฮาจุนชางบอกว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยครับ
อีกหนึ่งขนมซึ่งหลายๆคนโปรดปรานนะคะรวมถึงดิฉันด้วยก็คือช็อกโกแลตค่ะสะท้อนแง่มุมเศรษฐศาสตร์อย่างไรคะอาจารย์
ช็อกโกแลตนะครับแต่เดิมนะครับเข้ามาในยุโรปก็เป็นเพียงเครื่องดื่มการจะเอามาเป็นช็อกโกแลตเป็นแท่งอย่างที่เรานิยมกันในปัจจุบันนะครับเกิดขึ้นโดยสวิตเซอร์แลนด์ครับโดยสวิสนั้นทำให้เกิดเทคโนโลยีที่ทำให้เอาช็อกโกแลตผสมนมและทำเป็นแท่งขึ้นมาได้นะครับแต่ทุกวันนี้พอเราคิดถึงสวิตเซอร์แลนด์เราจะคิดว่าสวิตเซอร์แลนด์ไม่ผลิตสินค้าอีกต่อไปแล้วมีแค่ช็อกโกแลตกับนาฬิกาหรูเท่านั้นเพราะสวิตเซอร์แลนด์ย้ายไปทำอุตสาหกรรมบริการเช่นธนาคารนะครับท่องเที่ยวระดับสูงต่างๆไปหมดแล้วนั่นก็คือความเข้าใจคนทั่วไปที่บอกว่าถ้าอยากจะรวยแบบสวิตเซอร์แลนด์อย่างประเทศไทยนะครับก็ต้องเลิกทำสินค้าเลิกผลิตสินค้าให้ไปทำบริการด้านการเงินบริการต่างๆแทนอาจารย์ฮาจุนชางก็โต้แย้งว่าไม่ถูกต้องนะครับประเทศใดอย่างเช่นอังกฤษที่ท่านอยู่นะครับเน้นแต่อุตสาหกรรมบริการเช่นการเงินนวัตกรรมจากการคิดค้นของใหม่ๆนะครับก็จะห่างหายไปเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมสำคัญกว่าบริการครับแล้วจริงๆสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ทำอุตสาหกรรมมากที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับจำนวนคนครับนี่คือความสำเร็จของสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่เกิดความสำเร็จจากการทำอุตสาหกรรมธนาคารเพราะฉะนั้นจะพัฒนาได้ต้องไม่ทิ้งอุตสาหกรรมครับ
อีกหนึ่งผลไม้ที่ดิฉันเองก็โปรดปรานนะคะอาจารย์สตรอเบอรี่เคยไปทำข่าวแล้วเห็นคนไทยก็ไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะเป็นงานที่หนักมากเลย ในเชิงเศรษฐศาสตร์อธิบายได้อย่างไรคะ
สตรอเบอรี่อย่างที่คุณณัฏฐาพูดเลยนะครับเป็นผลไม้ที่โอ้โหงานหนักมากเลยนะครับกว่าจะเก็บได้เพราะว่าตัวผลมันไปซ่อนอยู่ในใบต้องหาให้เจอแล้วจะใช้เครื่องจักรจัดเก็บนะครับก็จะยากเพราะว่ามันบอบบางเหลือเกินจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้นะครับเมื่อ เอ ไอ พัฒนาขึ้นมาจึงสามารถคิดหุ่นยนต์ไปเก็บสตรอเบอรี่แทนคนได้แล้วคนก็ตกอกตกใจกันว่าถ้าหุ่นยนต์มาทำงานแทนคนได้ต่อไปคนจะต้องตกงานกันขนาดใหญ่นะครับนั่นคือความเข้าใจโดยทั่วไปอาจารย์ฮาจุนชางก็บอกว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีในทุกยุคทุกสมัยนะครับทำให้คนเสียตำแหน่งงานไปจริงแต่ก็สร้างงานใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีผลเพียงเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานเท่านั้นครับโจทย์ก็คือเมื่อคนต้องเปลี่ยนงานนะครับที่จะทำซึ่งมันมีงานใหม่เกิดขึ้นรัฐบาลก็ควรจะต้องช่วยสร้างทักษะใหม่ให้กับคนนะครับและในขณะที่คนกำลังว่างงานอยู่ก็ต้องมีสวัสดิการสังคมอย่างการประกันการว่างงานเข้ามาช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาทำให้คนตกงานจึงไม่ใช่การไปหยุดเทคโนโลยีซึ่งหยุดไม่ได้แต่ต้องช่วยให้คนปรับตัวโดยรัฐต้องมีบทบาทไม่ใช่รัฐที่เป็นรัฐอ่อนแอนะครับในประเทศเสรีนิยมใหม่ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องคิดกับเทคโนโลยีใหม่ที่ต้องอยู่กับเราไปอีกนานครับ
เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าอาหารผักผลไม้ไม่ใช่เป็นเฉพาะสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนะคะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับแนวคิดในเชิงเศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์และระบบเศรษฐกิจในโลกด้วยโดยรวมเรากำลังได้เรียนรู้อะไรคะอาจารย์
เราได้เรียนรู้นะครับว่าโลกเรามีความหลากหลายด้านอาหารนะครับทำให้ไปประเทศไหนได้ชิมอาหารดีๆเป็นความสุขของเราแต่วงวิชาการโดยเฉพาะวงเศรษฐศาสตร์นะครับคงต้องทบทวนกันเองว่าเดี๋ยวนี้ความคิดหลากหลายหายไปหมดแล้วเหลือเฉพาะเศรษฐศาสตร์กระแสหลักซึ่งใช้คณิตศาสตร์แบบหนักแน่นนะครับแบบเดียวนั้นมันถูกที่ถูกทางเหมาะสมกับการคิดอย่างรอบคอบในโลกแห่งอนาคตหรือไม่ครับ
เป็นมุมที่สะท้อนออกมาจากโลกเศรษฐศาสตร์นะคะซึ่งทุกวันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมโลกก็ให้ความสำคัญกับความหลากหลายมากขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ